วันนี้เราจะไปพันทิพย์กันนะ นี่คือเพื่อนสาวของเรานะคะ นี่คือเพื่อนสาวของเรานะคะผู้ร่วมทริป
เราเห็นหนาว่ามันเป็นยังไง
ไม่รู้กัน ผู้ร่วมทริปของเรานะคะ วันนี้
ไม่วันนี้นะคะ
ไปอันนี้ค่ะพันทิพย์ก็คือเป้าหมายของเรานะคะ อยากจะไปดูรองเท้าหนังนะคะ เป้าหมายของแอดธงของแอด แล้วธงของเธอล่ะคะแอมมี่
ไปดูอะไรก็ได้
ธงเขาค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ อะไรก็ได้
คงค่อนข้างที่จะไม่มีไปดูเลยดูเฉย
ไม่มีเออไปดู เขาบอกว่าของมันถูกตลาดติดแอร์เออ ก็เลยแบบอยากรู้ว่ามีอะไรเนาะ
ๆอืม อยากไปเพราะมันมีแอร์
เออแล้วเราไอ้นี่ไงเราไปตลาดปัดมาไงเรามัน
เออร้อน
เหนื่อยแล้วก็คือของถูกจริงแต่ร้อนอะ
เห็นบอกของมันเท่าเท่ากันราคาประมาณเท่าเท่ากันแต่ว่ามันมีแอร์ก็เลยอยากลองไป
เหนื่อย เออ
แค่นั้นเลยค่ะ
ตอนนี้เราขึ้น บี ที เอส เอ้ยไม่ใช่ รถเมล์แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นรถเมล์แอร์นะคะ ก็คือลงมาปุ๊บก็คือได้ขึ้นเลยเนาะประมาณสิบสองป้ายนะคะวันนี้
ห้าบาท
สิบสองป้ายสิบห้าบาทเป็นการเริ่มต้นทริปที่ดีอุ๊ยแต่ว่ามันก็เย็นๆกันเนาะเนี่ย เพื่อนอยู่แถวเซ็นทรัลพระรามสองเนาะ และในลองรีวิวซิมีแต่คนแบบว่ากลัวไง
ในโลก กลัวอะไร
เขาบอกว่ามันจะมีแบบ เดี๋ยวแบบถล่มเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
แต่มันสองมันยาวไง หมายถึงว่า พวกที่แบบชอบชอบถล่มอ่ะมันจะอยู่ มันจะอยู่เลยไปอ่ะมันจะอยู่สมุทรสาคร มันก็มันมันก็เป็นแถว
ต้มทุเรศปะ
ก็กูบอกไปเลยค่ะ
อีกกี่สถานี
เท่าไหร่วะห้าปะ ตอนแรกมันบอกสิบตอนนี้มันเหลือประมาณ
เออ
หก คิดว่าน่าจะหก
กูเดาว่าหกเออเดาว่าหกใช่ไหมฉันเดาว่า ห้า ไม่รู้ ฉันไม่เคยนั่งนะ
เพิ่งเคยนั่ง มึงเคยนั่งรถเมล์เหรอ
เฮ้ยปกติมีคนรถอะ
ชีวิต ค่ะเออชีวิตมัน
ปกติแบบคุณแม่ คุณแม่จะส่งรถให้มารับตลอด จะเป็นไฮโซไง
อืมไปก็เป็นชอบ
อืม มอเกษตรออกไงวะมอเกษตรแล้วเมื่อวานไม่มีคนรับฉันเลยนะคะฉันมาอีเกษตรแฟร์ กดเรียกรถน่ะเขากลัวรถติดแต่รถคือไม่มีเลยเหมือนกลัวไปเอง
คนรถไม่รับเลยเหรอ
เออเออคนรถอ่ะเศร้าใจเนาะเออ
เรียกคนรถอยู่ตรงนั้น คนรถไม่รับเลย
ใช่คนรถแบบไม่ไม่รับฉันแต่ว่าฉันก็ฉันก็กด
เดินไหม
เรียกฉันเดินจริง เดินไปถึงรัชโยนะคะ
จริงเหรอ
จริง
มึงน่าจะมึงวันนายคิดนะ
ไม่ได้เดินไป มันเหนื่อยมันออมแก่กันแล้วตอนนั้นอะ คือมันเมื่อยอะแล้วแบบเดินอะเดินตอนแรกเดินไปอีกมันสองสถานีเนาะจะถึงโน่น นี่ก็เดินไป พอถึง อีเกษตรอุ้ย มึงมอเกษตรกับ เสนามัน เราอยู่ใกล้บีเสนามากกว่าเราเดินไปเสนากันเดินไปเสนาปุ๊บ แล้วเราเดินไปเสนาแล้วเราค่อยเรียกรถไปนะมึงอะไรนี่ค่ารถมันบวกเพิ่มถ้าเช็คบ่อยๆอ่ะ ไอ้แกแบบเออแล้วเองอ่ะ มึงกูไม่เรียกดีกว่าเราเดินไหมไอ้ก็ถามว่ามึงพร้อมปะล่ะ เดี๋ยวกูขอ warm ขากันแล้วกัน warm ขาปุ๊บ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  ไอ้ก็เดินไป ถึงรัดโย ถึงไม่เจอรัดโยอ่ะแล้วก็แบบมึง เกือบแบบเกือบจะถึงแล้วนะ มึง กูขอพักนิดนึง ยืนหยุดพักก่อน แล้วก็ยืนหัวแบบขำกันอ่ะ แบบ พร้อมอย่างปะเดินไปอีกหน่อยแล้วเราไปเรียกรถกัน แล้วก็เดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดินไปจนแบบจะห้าทุ่มอ่ะพอมันดึกปุ๊บวินมันก็จะชาร์จราคา เออ แล้วเราต้องเรียกรถ กลับไปที่หอ เนี่ยคนรถคนรถก็มารับเมื่อกินก๋วยเตี๋ยวหมดสองชามบอกว่าเหนื่อยมาก ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ก็หวังว่าเราจะไม่ได้เดินกันเยอะๆนะ เพราะมันใกล้เนาะ อืม ตัดภาพมาที่เดินบนเลยค่ะ แผนแผนของเราเนาะจะไปแบบเดินดูเสื้อผ้าดูอะไรอย่างงี้ของถูกๆแล้วก็ถ้าสมมติเรากลับเร็วเนาะเราก็จะไปจะไปไหนใช้สิทธิ์คนจนที่มันผ่าน บี ที เอส อะไรบ้าง เสนาปะเอ่อ ไอ้รูดบัตรก็อยู่แถวๆนั้นแหละ อ๋อ เอออย่าแบบละแวกนั้นอะเต้นปะเนี่ยเธอเคยเจอรถไฟปะแอมรถไฟนะเนี่ยเคยนั่งละ กูอะตอนแรกอะกูบอกว่า อันนั้นคือเสียงในหัวที่กูคิดบอกว่าอุ้ยหรือว่าลงไปหน้าใช่เออไม่หน้าไม่ลงแล้วก็ไปลงอีกป้ายหน้าใช่ไหมก็คือคำตอบอีสุดท้ายอะอันที่สองอะคือคำถามจริงๆเออคือคำถามจริงๆแล้วทีนี้
ไอโน
มึงก็เลยสรุป
กูเข้าใจว่าเป็นสองคำถามไงคือตอนแรกอ่ะมึงบอกมึงบอกอ่ะถูกแล้วแต่อันที่สองอ่ะมึงบอกว่าลงป้ายหน้าป้ายหน้าป้ายหน้านี้
ไม่ใช่
กูก็เลยอธิบายว่าป้ายหน้ายังไม่ลงก็ไปลงป้ายหนึ่งก็
อะไร เฮ้ยมึงฟังละเอียดเกิน คือมึงทำทุกคำเลยอะคือตอนแรกบอกว่าลงป้ายหน้าไม่ใช่เออ
เอ้า มึง ทำให้งง
ป้ายหน้า ตอนแรกนะทุกคนนะอันนี้คือความคิดของแอนนะมันจะเป็น feel แบบ ป้ายหน้าอันนี้คือความคิดป้ายหน้าปุ๊บอันนี้คือตัดออกละเออตัดออกละคือความคิดเฉยๆแต่เป็นคนที่คิดอะไรแล้วพูดเออแล้วนี่เขาก็บอกว่าป้ายหน้าไม่ใช่เออป้ายหน้าเรายังไม่ลงเราก็ไปลงอีกป้ายถัดไปป้ายหน้าถัดไป เอออย่างงี้
โอ้โหใครคนเขาก็คนก็งงหมดเลย อีเวน
ด่ากันอีกแล้ว น้ำตาลตกเหรอ น้ำตาลตกเหรอ นี่อะไร ไม่ใช่ละมึงไม่ต้องโทษน้ำตาลละ
คุณพ่อไม่ใส่เนี่ยใส่เนี่ย อืมใส่ดี ใส่ฉันดีค่ะถ้าใครเขาก็รู้
ร้านอะไรแก อุ้ย หลังต้องมาก แกร้านอะไรอะน่ากินแล้วหิวอะแก แกหิวไหม หิวข้าวข้าวโพดปะ อ๋อนะสำคัญตัวผิดก็ไม่ได้มองเราเนาะ
มันยังไม่ได้มองว่าถึงนี่กันเนาะ เขาทำงานของเขา
กำลังเตรียมของนะคะ
เรา
เลยช้อปปิ้งก่อนเลยเป็นแบบของจ๊อบจ๊อบแจ๊บแจ๊บปะ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีที่นั่งหรือเปล่า
อันนี้น่าจะมีละ มุ่งตรงก่อนเลยนางนี่ก็คือลงมาชี้ก็ร้านข้าวก่อนเลย
ใช่ค่ะหิวมากหิวเนาะมันหิวเนาะ
อยากกินอะไร อุ้ย ขาหมูก็น่ากินนะนี่ไงกินอะไรอ่ะ
หิวมาก
กินเลยคะวันนี้ ข้าวมัน ข้าวขาหมู มุ่งตรงเลยเนาะ แต่ว่าตรงนี้มันดีนะที่แบบ
ต้องหาข้าวก่อนค่ะ
เชื่อว่าเรานั่งปุ๊บแล้วก็เราก็สั่งได้เลย
เราต้องกินข้าวก่อนนะคะเราถึงจะไปเดินได้
<laughs> มันน่ากินอะแก
ทารา
ทำแม่แบบว่า
ดึงดึง
มันเป็นที่ที่แบบเซียนพระปะ ถึงแล้วนะคะพันทิพย์ของเรา
ลองทรงลองเสื้อ
กางเกงตัวละร้อยห้าสิบบาท แอป
ไม่แอบค่ะ
เนี่ยเนี่ย ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นนะ วันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะ
ยังไง โอ้ย
แก่
<laughs> นิดนึง
ไว้ก่อนแล้วค่อยเลือก
นู่น
เออรับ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  ว่ากูควรติดไมค์ปะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรนี่ ก็ไม่ได้พูดอะไรดีด้วย
เออ
ต้องไปพากเอา
ภาคไฟคลิปยาวด้วยนะ ก็ได้อยู่มั้งเนาะ ฟังทั้งคลิปอะ
ก็ได้อยู่
ภาคเสียงแบบ สวัสดีค่ะอย่างเงี้ย ฉันได้นี่นะคะลายสก๊อตทั้งตัวกูจะบ้า ได้หนึ่งอันก็คือหยิบไอ้ที่มึงหยิบให้กูอะ
เหรออันแรกอะ
หนึ่งอันอะเอออันแรกอะแล้วก็อยู่ในมืออย่างนี้นะคะ
สี่ใบนะครับ แจ้งให้ทราบทุกคนนะสี่ใบร้อยทุกใบหมวกหมวก
เมื่อไรจะมีแฟนสักที คนที่เดินมาพร้อม รอยยิ้มนี้ หรือว่าเขาหลงทางอยู่ตรงไหนฉันรออยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน จะต้องรออีกนานแค่ไหน
สนใจหมวกนะครับ มาสร้างเรื่องราวความสวยด้วยการมีหมวกเพิ่ม จะได้รู้สึกสวยอย่างสมบูรณ์แบบเพิ่มด้วยส่วนหนึ่งนะ สวยขาดหมวกก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ ขาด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 เกินเกินก็จะรู้สึกสวย น่าใจหายไปเหมือนเดิม
โฆษณามากอยากดูรูปอ่ะอยากดูอ่ะ สิ่งที่เราได้นะคะ มีเสื้อหนึ่งตัวแล้วก็ เสื้ออีกสองตัว
หมวก
เออ แล้วก็หมวกอีกสองอันนะคะ